สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัย ยืนยัน สภาเดินหน้าต่อได้ แม้สสแห่ลาออก กรีด คนไม่แสดงตน ทำองค์ประชุมล่ม เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ที่รัฐสภา นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกระแสการลาออกของ สส ที่จะมีเพิ่มเติมอีกจำนวนมากหลังจากนี้จะทำให้องค์ประชุมสภาจะมีปัญหาหรือไม่ ว่าองค์ประชุมสภาประกอบด้วยจำนวนกึ่งหนึ่งของจำนวนสสทั้งหมด ดังนั้น สสที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ลดลง จำนวนองค์ประชุมก็ลดลง ลดหลั่นลงไปด้วย แต่องค์ประชุมสภายังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ นายชวนกล่าวต่ออีกว่า ในฐานะประธานสภาอยากฝากไปถึงสสว่ายังมีร่างกฎหมายสำคัญที่ควรจะตราเป็นกฎหมายในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของสภาผู้แทนราษฎรเช่น ร่างพรบมหาวิทยาลัยสองฉบับ กฎหมายเช็คที่เป็นประโยชน์ หลังจากนี้จะหารือกับกรรมการประสานงานสามฝ่าย อีกทีเพื่อหารือถึงการพิจารณากฎหมาย เมื่อถามถึงข้อครหาว่าสสลาออกทิ้งสภาไปหาเสียงเลือกตั้ง นายชวนกล่าวว่ามีสสที่ยังปฏิบัติหน้าที่ที่มาร่วมประชุมไปส่วนใหญ่ สำหรับคนที่ทิ้งสภาไปก็เป็นส่วนน้อย ที่น่าเสียดายคือมานั่งในสภาแล้วไม่กดบัตรแสดงตน จึงทำให้องค์ประชุมไม่ครบ ทั้งที่ในความเป็นจริงจำนวนสสอยู่ครบ สำหรับร่างพรบกัญชงกัญชาที่ค้างวาระพิจารณาอยู่นั้น นายชวนกล่าวว่าไม่แน่ใจว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จเมื่อไหร่ เพราะหากร่างพรบกัญชาไม่แล้วเสร็จ กฎหมายฉบับอื่นก็เดินหน้าพิจารณาไม่ได้ เพราะสมาชิกไปเลื่อนวาระขึ้นมาพิจารณาก่อน ดังนั้นเรื่องกฎหมายกัญชาก็จำเป็นที่ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จ เพื่อจะได้พิจารณาเรื่องอื่นต่อ นายชวนยังกล่าวถึงญัตติที่ฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่าขณะนี้ฝ่ายค้านยังไม่ได้ประสานมา วิษณุบอก ตู่ยังไม่ส่งซิกยุบสภา เผย ลงนามกฎหมายเลือกตั้งสองฉบับแล้ว รอทูลเกล้า เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามในร่างกฎหมายดังกล่าวเพื่อเตรียมนำขึ้นทูลเกล้าภายใน สิบหก ธันวาคมหรืออย่างช้าในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมตามขั้นตอน นายวิษณุกล่าวต่ออีกว่า เมื่อมีทูลเกล้าไปแล้วจะอยู่ในพระบรมราชวินิจฉัย เก้าสิบ วัน เมื่อมีการโปรดเกล้าลงมาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะมีผลบังคับใช้ในวันถัดไปถือว่ากติกาสำหรับการเลือกตั้งครบถ้วนแล้วอย่างไรก็ตามหากใครจะคัดค้านจะต้องดำเนินการหลังจากมีผลบังคับใช้แล้วส่วนกระบวนการนั้น จะต้องไปร้องศาลและให้ศาลส่งต่อมายังศาลรัฐธรรมนูญเมื่อถามว่าการที่สส ลาออกจำนวนมากทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่า นายกจะถือโอกาสยุบสภานายวิษณุกล่าวว่าเดิมสสมีห้าร้อยคนขณะนี้เหลือสี่ร้อยกว่าคน องค์ประชุมลดลงมาเหลือประมาณสองร้อยยี่สิบคนฉะนั้น การดำเนินงานของสภายังดำเนินการได้ตามปกติเหมือนที่นายชวนหลีกภัยประธานสภากล่าวไว้ยังประชุมได้ยังทำภารกิจได้และยังมีเวลาเหลืออีกสองเดือน ทีมตู่เปิดศึกทีมป้อมต่อสายแย่งสสจ่อเขี่ยรัฐมนตรีเฮ้งพ้นผอ.พลังประชารัฐ ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคพลังประชารัฐว่า ภายในที่ประชุมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคได้พูดคุยกับสส โดยย้ำเรื่องของความรักความสามัคคีอย่าทิ้งกัน โดยช่วงหนึ่งแกนนำพรรคได้หารือถึงการพิจารณาเปลี่ยนตัว นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการพรรคเนื่องจากแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะย้ายไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมาชิกพรรคหลายคนเห็นว่าการที่นายสุชาติยังนั่งตำแหน่งดังกล่าวนั้นแต่มีความพยายามมาดึงสสในพรรคให้ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเป็นเรื่องไม่เหมาะสม ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประวิตรเห็นชอบด้วยและเตรียมจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงผู้อำนวยการพรรคออกมาเร็วๆนี้ นอกจากนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีทีมงานของพลเอกประวิตรและทีมงานของพลเอกประยุทธ์ต่อสายตรงไปหาสสพลังประชารัฐเพื่อพูดคุยในเรื่องของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ในส่วนของทีมงานพลเอกประวิตรได้โทรหาสสที่มีแนวโน้มจะอยู่กับพรรคต่อรวมถึงสสที่ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะย้ายพรรคหรือไม่ เพื่อโน้มน้าวให้อยู่กับพรรคพลังประชารัฐต่อขณะที่ทีมงานของพลเอกประยุทธ์ได้เลือกโทรหาสสที่เป็นเกรด เอ ในพื้นที่และสสที่มีปัญหากับแกนนำบางคนที่อยู่ข้างตัวพลเอกประวิตรเพื่อชักชวนมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติโดยพูดในลักษณะว่าพร้อมดูแลค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งให้ลากยาวได้เปรียบกว่ายุบสภาเหมือนหนังชีวิต เหตุผลที่ฝ่ายค้านเชื่อว่าการพิจารณาร่างกฎหมายการเลือกตั้งสส ของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจะผ่านพ้นไปได้แบบไม่มีปัญหาเพราะการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขเป็นการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบแล้ว การคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ถูกแยกออกมาไม่ได้อยู่ในบัตรเลือกตั้งใบเดียวอีกต่อไปเมื่อเปลี่ยนเป็นระบบเลือกตั้งเป็นแบบบัตรสองใบ คิดคะแนนสสบัญชีรายชื่อจากบัตรเลือกตั้งที่เลือกพรรคการเมืองแล้วจึงไม่มีกรณีต้องตีความ ถามว่าเมื่อกฎหมายเลือกตั้งไม่มีปัญหาแล้วการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นก่อนครบวาระในเดือนมีนาคมปีหน้าหรือไม่ มีคำตอบว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นก่อนครบวาระได้แน่ๆแต่ต้องมีเงื่อนไขว่า คนที่ต้องการเป็นรัฐบาลสมัยหน้าแต่ยังมีอำนาจอยู่ในสมัยนี้ได้เปรียบที่สุดหรือวางแนวทางสร้างอนาคตไว้อย่างดีที่สุดแล้วเท่านั้น สัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาพื้นที่เหนือ ที่เพชรบูรณ์ควงสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี ร่วมคณะไปด้วยมีคำถามว่าทั้งหมดนี้ย้ายค่ายจากพลังประชารัฐออกไปกับนายกรัฐมนตรีหรือไม่มีการลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเป็นคำตอบ หากก้าวข้ามข่าวความขัดแย้งของพี่น้องสามปอก็จะพอมองเห็นว่าแต่ละปอล้วนมีที่ไปหลังจากปอป๊อกแห่งกระทรวงมหาดไทยจัดการโยกย้าย สามสิบห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดปอป้อม จัดสังคายนาพรรคใหม่ด้วยการตั้งไพบูลย์นิติตะวันถือธงนำทำนโยบายพรรค ปอประยุทธ์ แม้ยังมีมารยาทไม่ประกาศเปิดตัวเข้าสังกัดรวมไทยสร้างชาติแต่พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งมีข่าวว่าจะได้รับตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ปรึกษาในเร็วๆนี้ ก็จะเดินหน้าเปิดตัวผู้สมัครสสอย่างอึกกระทึก สองปอแตกอนุทินดูดลูกกำนันเสียยึดเมืองกาญ ศึกประจิมอนุทิน ตั้งเป้าเหมาเมืองกาญสมัยหน้าดึงลูกชายกำนันเสียมาเสริมทัพจับตาสสแหลมสสเมธทิ้งค่ายพลังเฮง อานิสงส์สองปอแยกวงสสซุ้มบ้านใหญ่ได้เวลาหารังใหม่ค่ายอนุทินกลายเป็นเป้าหมายแรกๆเช่นเดียวกันกับทายาทกำนันเสีย อันเนื่องมาจาก World with West เทศกาลดนตรีสายเขียวที่วิสาหกิจชุมชนนิคมสมุนไพรสัมพันธ์ตะวันตกหมู่สองตำบล วังกะแจ๊ะ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีที่มีสสพลังประชารัฐเข้าร่วมงานด้วย หลายคนจับตาจ้องมองที่สองพี่น้องสสกาญจนบุรีคือธรรมวิทย์โพธิพิพิธและ อรรถพลโพธิพิพิธอาจจะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยเหตุที่ต้องเป็นพรรคสีน้ำเงินนั้นเพราะว่าในงานกัญชาวันนั้นมีมนเทียนสงประชาสสชัยนาทมาปรากฏตัวด้วยซึ่งใครก็รู้ว่ามนเทียนเป็นผู้ประสานงานพาสสพลังประชารัฐ แปดถึงเก้า คนไปอวยพรครูใหญ่ เนวินชิดชอบที่เมืองบุรีรัมย์ เดิมทีนั้นสสแหลมธรรมวิทย์โพธิพิพิธและสสเมธอรรถพลโพธิพิพิธ อยู่ในซุ้มพลังเฮงเมื่อสุชาติชมกลิ่นจำต้องตามลุงตู่ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติดูเหมือนว่าสองพี่น้องตระกูลโพธิพิพิธจะเลือกเส้นทางเดินของพวกเขาเองคาดว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีความชัดเจนในเรื่องของการย้ายพรรคของสสกาญจนบุรีพรรคพลังประชารัฐสี่คนประกอบด้วยพลเอกสมชายวิษณุวงศ์ สมเกียรติวรเพียร ธรรมวิทย์โพธิพิพิธและอรรถพลโพธิพิพิธ